ช่วงฤดูกาลของฝูงนกกระจาบมาทำรังพร้อมขยายพันธุ์ที่ต้นมะพร้าว ที่ต้นมะพร้าวข้างบ้านเลขที่ 9/1 หมู่ที่ 6 ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรังนะคะ ได้ปลูกต้นมะพร้าวไว้จำนวน 2 ต้น มีความสูงประมาณ 6-8 เมตร โดยในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปี กับช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลทำนา จะพบฝูงนกกระจาบหัวเหลืองได้มากที่สุด แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะ จะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกกระจาบ และช่วงนี้นะคะ นกกระจาบก็จะช่วยกันทำรังอย่างขมักเขม้น ด้วยการขนใบหญ้าใบมะพร้าวและเศษใบไม้อื่นๆนะคะ มาทำรังบนต้นมะพร้าว แต่ละปีนะคะนับเป็นร้อยๆรัง โดยรังนกกระจาบที่เห็นนะคะ มีทั้งรังนกตัวเมียที่ทำรังเป็นรูปทรงกรวยยาว ก้นปิด เพื่อใช้สำหรับวางไข่และฟักไข่ ส่วนรังนกตัวผู้นะคะ จะเป็นรังเปล มีคอนเกาะตรงกลาง ใช้สำหรับเป็นรังรักของตัวผู้กับตัวเมีย ซึ่งนกกระจาบนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นนกช่างสาน เป็นสถาปนิกผู้สร้างรังนกได้โดดเด่นชนิดหนึ่ง ในบรรดานกทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์นะคะ นกกระจาบตัวผู้จะมีหัวสีเหลืองสดใส เพื่อดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย ถึงแม้ว่าปีนี้อากาศจะแห้งแล้งนะคะ ทำให้ต้นไม้ใบหญ้ามีน้อยกว่าหลายปีที่ผ่านมา แต่นกกระจาบก็ยังคงทำรังบนต้นมะพร้าวนี้มานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่พบว่ามีนกกระจาบทำรังที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียว ทำให้เจ้าของบ้านนะคะ คือนายสมพรนวลแก้ว อายุ 50 ปี ไม่เคยเก็บมะพร้าวขาย เพราะไม่อยากไปรบกวนนก และจะปล่อยให้ลูกมะพร้าวร่วงหล่นลงมาเองตามธรรมชาตินะคะ เช่นเดียวกับรังนกนะคะ หากนกตัวไหนสร้างรังไม่แข็งแรง หรือนกตัวเมียไม่สนใจ นกตัวผู้ก็จะไม่สร้างรังต่อ ทำให้รังร้างและจะร่วงหล่นลงมาเองก่อนเวลา จากนั้นประมาณ 2-3 เดือนนะคะ หลังลูกนกบินออกจากรัง และหญ้าแห้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล รังนกก็จะร่วงหล่นลงมา ทำให้ชาวบ้านเก็บรังนกไปแขวนไว้ตามอาคาร สถานที่ต่างๆ มองดูสวยงามแปลกตานะคะ ส่วนรังนกกระจาบนะคะ มีหลายรูปทรง บางรังมีความยาวประมาณ 1 เมตร
ผู้มีเปล ในหมู่บ้านเรานี้นอกจากที่บ้านเราแล้วมีที่ไหนเขาทำรังบ้างคะ
ก็มันไม่พบ ตรงไหนครับนะแต่ที่มันทำอยู่10 กว่าปีมันก็ยังไม่ยอมไปไหนมันก็ทำ
ก็คือพบที่นี่ที่เดียว
ครับ
มีคนมาขอรังเขาบ่อยไหมคะ
อ๋อมัน บางคนพวกนักเรียนนักศึกษาที่เอาไปทำอะไรเกี่ยวกับโรงงานเขาเข้ามาแล้วก็บางร้านที่เอาไปตกแต่งไฟ บางคนมาขอเอาไปประดับ ร้านนะครับ
เขาเชื่อว่าดียังไงคะ
เขา ผมว่าเขาคงดู ความสามารถมากกว่านะไอ้ มันความน่าทึ่งของ <laughs> การสร้างรัง <laughs> ของนก
อยากจะความไอเดียคิดแปลก
มัน ใช่ครับ มันความพยายามของมันนะเวลาเราดูมันสร้างรังกันเอา ไอ้ใยหน้าใยหญ้าทีละใย ปาไป บินวนแล้วก็เสียบ <laughs> ช่วงที่มันทำรังนะถ้าเรายืนดูครับ โอ้ไอ้ ที่จำได้ก็ประมาณ10 กว่าปีครับ บางช่วงถ้าต้นมะพร้าวสมบูรณ์ มันก็เป็นร้อย เป็นเกือบร้อยรัง ทำบริเวณรอบ ทรงพุ่มของ ต้นมะพร้าวครับ
ก็จะมาในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ไอ้ช่วงหลักๆไอ้ประมาณช่วงเก็บเกี่ยวกุมภา แล้วก็ช่วง ลงทำนาประมาณ สิงหากันยาช่วงนั้นมันไอ้สภาพไอ้ แวดล้อมอาหารมันสมบูรณ์ มันคงเป็นช่วงที่ขยายพันธุ์ ด้วยผมว่านะ